สวัสดีครับ วิถีคนเมืองเหนือนะครับผม พี่แอนครับผม วันนี้กลับมาปะกันมาแล้วนะครับหนึ่งแลงนะครับ น้องบ่าวก็จะมารังสรรค์เมนูในส่วนของแกงกบนะครับ ก็คือกบนี่ก็เปิ้นฮ้องว่าเป็นอาหารตามฤดูกาลนะครับ แต่ลองแกก็ไปส่องมานะครับ น้องบ่าวก็เลยว่า เอ้ย เฮาจะทำเมนูหยังนำเสนอปี้ๆ อ้ายดีนะครับ ก็เลย แกงอ่อมกบดีกว่านะครับ อ้าว บ่รอช้า เฮามาดูส่วนผสมของนะครับ ส่วนผสมของเฮานี่ปะโต๊ะ แน่นจดนะครับ <laughs> ทีนี้ตี้ว่า ถ้าบ่ลำนี่ มันตึงลำนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีเนี่ย นี่กบเมืองนะครับ ปี้แอนครับผม เฮาก็ไปเผาไว้แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเฮาก็จะไปกกเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ ครับ อ้าว ส่วนผสมแรกก็มีอย่างกำพองปลาล่ามนะครับ โอ้โห จัดเต็มมากเลยวันนี้นะครับ มีตึงจะไคร้ หอมขาว หอมแดง อันนี้เป็นขิงแลนนะครับเด้อ ตังดอยหลวงเจียงฮายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถั่วเน่าแอนไฟหนึ่งเกิ่งแผ่นนะครับ มีกะปิ มีพริกนะครับ แล้วก็จะไคร้แหมส่วนหนึ่ง เฮาจะไปลอยในน้ำเดือดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่เป็นยอดอ่อนของขิงแลนนะครับ อ้าว ทำให้เรามีอย่างการปลาล่ามนะครับ อันนี้ก็จะมีเครื่องเทศตี้ขาดบ่ได้นะครับเด้อนะครับ อันนี้ก็เป็นผักชีใบเลื่อย กะเพรา แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ลืมไป แม่บ้านกำลังไปซื้อนะครับ เฮาต้องใส่นั่นจะเด้อนะครับ ผักป้อมใบหอมนะครับ ส่วนผสมน้ำพริกก็บ่มีหยังนะครับผม ก็มีซีอิ๊วขาวชุดหนึ่ง เฮาใจ๊เติมเพื่อความกลมกล่อมนะครับ ทางเพศก็จะเป็นอูมามิ รสดี แล้วก็ท่านใดที่ชอบความขมแบบ มันเหมือนแบบแกงอ่อมกบขมๆ เองนะครับ เฮาก็ใส่เหยาะนี่ไปหน่อยนะครับ ท่านใดตี้บ่ชอบขมก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับเด้อ อ้าว ได้ดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อ้าว กำนี้เฮาตำน้ำพริกกันนะครับ โดยการใส่ น้องบ่าวจะใส่ไปรวบๆ เลยนะครับ คือเอาส่วนผสมตี้แนะนำไปตะกี้นะครับ บ่ว่าจะเป็นขิงแลนหรือว่าหอมขาวหอมแดงนะครับ จะไคร้นะครับ นี่เฮาลงไปโขลกเลยนะครับ จริงๆ แล้วต้องเอาส่วนผสมตี้โขลกหยาบลงไปโขลกกันเลยครับ <laughs> อันนี้ผมกั๋วปี้อ้ายได้ผ่อได้กอยแบบประมาณว่า มันจะเมินลำไปก้านะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอมขาว แล้วก็ขิงแลนนะครับ ถั่วเน่านะครับ ลงไปโขลกเลย ครับต่อไปเราก็จะใส่เครื่องเทศไปเลยนะครับ นี่ กบประมาณครึ่งกิโลนะครับเราจะใช้เครื่องเทศประมาณ1ซองนะครับ หมูนี่เอาใส่ไปหมดเลยนะครับเด้อพี่แอนครับผม เครื่องเทศบ้านเขาเนี่ย5 บาทนี่นะ ครับ สำคัญที่สุดนะครับน้องบ่าวเคยแนะนำมาตลอดคือแบบ เครื่องชุดเครื่องเทศเขาเนี่ยเขาต้องแบบ ตำละเอียดชนิดที่ว่าเป็นห้องว่าแบบ ละเอียดมากๆนะครับ หนึ่งมันได้รสได้ชาติและแหมยางเวลา ถ้าเขาตำละเอียดเนี่ยเขาหีบน้ำโกน้ำแกงเนี่ยมัน ไปโดนกาเป็นห้องว่าโดนกากโดนอย่างมันก็ กินบ่ค่อยล้ำนะครับอ้าวเดี๋ยวขอแยกโคกให้ละเอียดกันนะครับ จากนั้นเราใส่กะปิเลยนะครับแล้วก็ พริกแห้งเฮานะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นห้อง ส่วนผสมที่เหลือนะครับลงไปโขลกเลยนะครับสังเกตดูนะครับแกงกบเขาเนี่ย น้องบ่าวจะชนิดที่ว่าแบบ เป็นห้องว่าแบบ มันต้องเข้มข้นนะครับเครื่องต้องถึงนะครับพี่ครับผม สูตรนี้รับรอง ไม่มีข้าวนะครับปลาไม่พอ อร่อยแน่นอนนะครับ นี่ครับน้องบ่าวก็ โขลกไปเลยนะครับน้อครับ โขลกให้ละเอียดเลย คราวนี้เราโขลกพริกสำเร็จแล้วนะครับเอาละเอียดละกันนะครับเราตั้งน้ำมันเลยพี่ครับผมนี่นะครับ เราเอาพริกของลงไปคั่วเลยนะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ก็เลี่ยงไฟดีๆนะครับเด้อบดีให้เป็นห้องว่า พริกเขาไหม้นะครับ แต่มันหอมมากเลยพี่แอนครับผม ลองไปทำกันดูนะครับของกินเมืองบ้านเฮาครับผม เครื่องต้องถึงเด้อพี่แอนครับผม ก็คั่วไปนะครับ เขาสังเกตดูนะครับถ้าคั่วไปนี่แบบ มันจะแห้งๆนะเขาก็สามารถเหยาะน้ำมันไปได้นะครับเพื่อจะ กดห้องว่าคั่วพริกให้หอมๆนะครับมันต้องจางซิ่วๆนะ มาป้างเปิดประตูให้ลูก แบบนี้เลี่ยงไฟดีสุดนะครับ ต่อไปเขาใส่นี่ไปเลยนะครับกบของ จริงๆกบของนี่เผามาแล้วนะครับเนี่ย มันก็ จะสุกไปในระดับหนึ่งนะครับ เลี่ยงไฟเด้อพี่แอนครับผม เขาต้องแกมน้ำมาตัวนะครับเด้อบางครั้งบางทีมันกระทะมันแห้งเป็นห้องกระทะมันจะไหม้เขาก็ เหยาะน้ำลงไปนะครับ นี่ลองเอา พอสุดทางวิธีนะครับ เขาก็คั่วไปพอหอมๆนะครับน้องบ่าวก็ เติมน้ำล้างครกไว้ละน้ำล้างครกนี่สามารถเอาไปเหยาะได้นะครับ <laughs> มันจะสามารถเอาไปเหยาะเลยนะครับ นี่ คือกบนี่เป็นจะเป็นยางขั้นยางนะครับเด้อมันจะเหมือนชิ้นวัวหรือว่าเป็นเนื้อวัวหรือว่าควายนะครับเนาะเวลาเขา เนื้อไก่ขั้นยางนะครับเวลาทำมาคั่วแห้งนะครับ แต่ทีนี้เขาพอละนะครับ ถ้าเขาคั่วให้เป็นเข้าถึงกันละกาเขาก็เติมน้ำล้างครกลงไปเพื่อออมเลยนะครับเด้อนะครับ เพราะว่า ตัว เป็นเนื้อของเปิ้นเนี่ยเปิ้นจะมีเป็นห้องว่า เนื้อมันจะอ่อนนะครับ บรสชาตินะครับน้องบ่าวใส่น้ำล้างครกเพื่อออมไปเลยนะครับ หนึ่งสองสาม ครับ ขั้นตอนต่อไปก็ออมเด้อไปครับผม คนเบาๆเด้อ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปครับก็ออม
ไอ้เดี๋ยวกินข้าวมาลง
ให้เปิดห้องว่าจริงๆอ่ะกบ ประเภทกบนี่เปิ่นจะสุกง่ายนะครับแต่เขา จะออมให้เครื่องเคียงที่เขาโขกเนี่ย เข้าไปใน จีน ของกบเต็มที่เลยนะครับ อย่างที่น้องบ่าวแนะนำไปข้างต้นนะครับนี่เขาจะใส่ ขิงแลนนะครับขิงแลนอ่อนๆนะครับลงไป ออมตัวเลยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น ชุดของ จะไคร้นะครับนี่ ใส่ลงไปเลยนะครับ ที่คาดไปได้นะครับน้องบ่าวแนะนำนะครับ นี่นะครับใบมะกรูดนะครับ ใส่ไปเลยมันจะหอมมากเลยนี่ชุดแรกเด้อสำหรับใบมะกรูดนะครับ นี่
กุ้งกินหมด
น้องบ่าวจะไปแค่ก้นแต้นะครับ เดี๋ยวกว่า <laughs> ก็ เนื้อมันจะเละนะครับ ไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับขั้นตอนนี้ก็ออมนะครับออมไปเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราออมไปสักพักหนึ่งนะครับเพื่อให้ขิงแลนแล้วก็ น้ำแกงของเราซึมไปในตัวกบนะครับเราก็จะมาปรุงรสกันเลยนะครับแอครับผม ด้วยการใส่รสดีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องชิมดูก่อนนะครับเนาะตะกี้น้องบ่าวเคยชิมไปละ <laughs> เคยชิมไปแล้วอะลองลักจิ้มไปเขาละนะครับ มันจางรสดีมันจะกลมกลมนะครับเนี่ย หอมมาก ตอนนั้นจะเหยาะซีอิ๊วขาวไปหน่อยหนึ่งนะครับ
นี่ไงที่ต้องการ
แต่มันหอมมากครับผมพี่แอ๊ นี่นะครับ แกงอ่อมกบบ้านเฮานะครับ แกงอ่อม รสชาติกลมกล่อมมาก อ้าว รสชาตินะจ๊ะ เฮา ชิมรสชาติให้ได้ตามใจชอบแล้วกันนะครับ เฮาก็จะใส่ นี่ พระเอกมาจนได้นะครับ อูมามิไปเลยนะครับ สุดยอดที่นี่นะครับ โอเค จากนั้นเฮาก็ใส่นี่ไปเลยนะครับ ผักป้อม ใบหอม ต้นหอม ผักชี ใบมะกรูด แล้วก็ผักชีใบเลื่อย พร้อมด้วยกะเพรานะครับ ปิดแก๊สไปเลย สูตรนี้รับรองว่าเด็ดครับผม ปี้อ้ายครับผม มันหอมมากครับ แล้วก็น้องบ่าวชิมรสแล้วแบบถึงใจแต๊ๆ นะครับ นี่นะครับ สำคัญที่สุด ประเภทกบ ประเภทป๋านะครับ ต้องใส่เครื่องแน่นๆ นะครับผม ปี้อ้ายครับผม นี่ โอเคนะครับ หน้าตาน่ากินมากเลยนะครับ <laughs> ครับ วันนี้น้องก็ขอฝากสำหรับเมนูวันนี้นะครับ แกงอ่อมกบบ้านเฮานะครับเนาะ ถือว่ามาแอ่วมาผ่อมาก๊อยผ่อกันนะครับ หากมีหยังผิดพลาดประการใดน้องขอสุมาอภัยนะครับ จะกดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้น้องบ่าวด้วยนะครับ เด้อครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ